เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ไม่รู้ว่าซินิเทียเขาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น และด้วยความที่เราเป็นคนขี้สงสัย ก็เลยต้องขอเดินไปดูสักหน่อย
Ally has been defeated.
เหมือนจะมีเรื่องแล้วทุกคนตรงเนี้ย ฮันแน่ เหมือนจะยังไม่ยอมกลับซะด้วย
Let's go!
เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรอ่ะ หรือเราแค่หูฝาดไป
Finish all with one axe!
เพื่อนๆคิดว่าซีเทียยังอยู่แถวนี้ไหม หรือว่ากลับบ้านไปแล้ว ลองคอมเมนต์ทายกันดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเฉลย กดติดตามไว้ได้เลย